ครับ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้จะมีเมนูซุปมะเขือ ซุปมะเขือใส่เห็ด มะเขือม่วงใหญ่เลยพี่น้อง นี่ครับ เขือม่วงใหญ่ นี่ครับ พี่ซีซอยต้มใส่เห็ดเลยครับเนาะ เห็ด ใส่ปลานำจักหน่อยนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ก็เรียบร้อยเลยครับเนาะ เพื่อเห็ดเบิ่งเห็ดพี่ซีเราผ่าเอาเลยเด้อพี่น้อง เพื่อเห็ดซุปมะเขือม่วงใส่เห็ดใส่ปลา ข้าวเหนียวมื้อแลงแซ่บๆ <laughs> นี่ครับ เครื่องปรุงเขาก็มีส่ำนี้แหละพี่น้องเนาะ พริกข่า รสเด็ด <laughs> ครับ จะมาอยู่มากินนำกันเลยไหมพี่น้องเด้อ ลองมึงกันพี่น้อง คำเขาคำยังไง คักพี่น้อง เผ็ด ครับ ปลาดิตัว ซุปมะเขือม่วง ใส่เห็ดใส่ปลา แซ่บพี่น้อง นัวน้ำปลาร้า อันนี้ซิมเบิ่งซื่อเด้อพี่น้อง บ่ทันได้กินอีหลีเด้ แค่ซิมเบิ่งพี่น้องเอ้ย คำนี้ <laughs> เข้าปากลมบ่พี่น้อง มาลุ้นพี่น้องว่าจะเข้าปากลมไหม เผ็ด เผ็ด ครับ คลิปนี้พี่ซีฝากไว้เท่านี้เด้อ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้า บ๊ายบาย